เฮ้ยโยก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมเอง XD วันนี้เราก็จะมาก่อนที่เราจะไปดูเอ่อคลิป คิว แอนด์ เอ ก็ขอขอบคุณคุณเจษที่ได้ทำการวาดเอ่อปกคลิปให้ทางเราด้วยนะครับ ก็ขอบคุณพระคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับสำหรับคุณเจสเลดี้ของเรานะครับผม โอเค เราไปดูที่คำถามแรกกันเลยทีเดียวเชียว โอเค ไป let's go Oh my god คำถามที่หนึ่งพี่ชื่ออะไร ชื่อตึ้นครับ หรือเรียกพี่ XD BOY หรือ XD BOY ก็ได้ อายุเท่าไหร่ สิบเอ็ด ครับกำลังจะ สิบสอง ชอบกินอะไรอ๋อ เค เอฟ ซี กับมาม่าครับ ชอบสีอะไร ชอบสีเขียวกับสีน้ำเงินแล้วก็สีแดง ชาเขียวกับผักชีปั่นอะไรอร่อยกว่านะครับ ชาเขียวครับ ชอบเบตตี้ไหมเอ่อไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ กินหมากได้ไหมไม่ค่อยได้ครับ อยากดังไหมอยากครับ จบคลิปได้แล้วครับ ไม่ครับยังไม่จบเพิ่งเริ่มคลิปครับ อย่าอะไรเนี่ยอย่าเพิ่งจบ ไม่ก็ใช่ไงผมยังไม่อยากจบคลิป อยากเล่นเกมกับใครมากที่สุดเออไม่รู้ครับ เทสกับ The Keeper คนไหน เก่งกว่ากันมั้งเอ่อผมว่าเกย์แล้วก็คำถามสุดท้ายก็อืมครับ โอ้แค่คำถามแรกผมก็เหนื่อยแล้วว่ะ ไปคำถามที่สอง คิว แอนด์ เอ ผมมาทันไหมทันครับสองคลิปอ้ายคุณภาพดีขึ้นกว่าเดิมบอดีขึ้นกว่าเดิมครับ โอเคครับ คิว แอนด์ เอ ค่ะคำถามที่หนึ่งเอ่อเมื่อไหร่ประวัติเราจะมาคะเอ่อผมยังไม่ทำเลยอ่ะ คิดว่าจะมีแผนมีคอนเทนต์อื่นไหมคะเออก็อาจจะมีครับ คิดว่าจะไลฟ์ไหมไม่รู้ครับ ชอบผู้หญิงทับผู้ชายแบบไหน ผมชอบผู้ชายที่เป็นคนอบอุ่นครับ แล้วก็คำถามสุดท้ายคิดไงกับคลิปเล่านิทานของเราก็ epic ดีครับ ผมชอบเป็นคลิปที่สุดยอดมากเลย โอเคครับ ต่อมาคิดไงกับผมก็เป็นคนที่นิสัยดีนะครับ อยู่จังหวัดอะไรอยู่สกลนครครับ ชื่อในชีวิตจริงชื่ออะไรชื่อตึงหาฟู่โอเคคำถามต่อมาขอมัดรวมหลายๆคนเลยแล้วกันเอ่มอยู่ปอะไรอยู่ปหกครับ มีห่ำบ่เอ่มไม่มีมั้งทุยต่อมาครับ ขออวดจอขออวดจอดวดขวด ขวดคืออะไร ต่อมา คิดไงกับเรา ก็เป็นช่องที่ดีนะครับผม ชอบควบไหม อะไรคือควบวะ อะไรคือควบท่านผู้ชมบอกผมทีโอเคครับคำถามต่อมาหนึ่งขอเกย์หน่อย โอเคมาเลยครับผมพร้อม ข้อสองขอดีใจด้วยกับการที่ได้หนึ่งร้อยห้าสิบขอให้ได้สามร้อยซับไวๆนะ เออขอบคุณครับ เออท่านผู้ชมรู้ไหมทำไมเพื่อนทำไมไอเพชรมันถึงบอกว่าขอให้สามร้อยซับไวๆเพราะผมบอกเพื่อนผมว่าถ้าถึงสามร้อยซับผมจะแจกคนละสิบบาทในห้อง ต่อมาครับคำถามต่อมา ผมอย่างหนึ่งหนึ่งสตองกิจไม่ได้กล่าวกับคุณ โอเคครับ ต่อไป คุณคิดยังไงกับชื่อ XD Game ชื่อที่แบบโคตรตึงโคตรเท่โคตรอันตรายและแบบเอาบัตรคำมากแล้ว แล้วผมขอถามคุณกลับคุณคุณเจษคุณเจษคิดยังไงกับชื่อเจษเลดี้อะอะไรเนี่ย XD ตอนเด็กเท่ากับ XD boy ตอนโต XD man ตอนเป็นเกย์ XD เกย์ What the fuck เป็นคำถามที่สุดยอดมากเลยครับ โอเคครับ เอ่อคำถามสุดท้ายชอบควบไหมเอ่อ รุ่งคุณมุงเขาไปสุด โอเคครับ ก็คลิปก็น่าจะมีประมาณนี้แหละ เออ เออ คลิปมันก็ไม่ได้ยาวตอนแรกผมนึกว่าคลิปมันจะยาวกว่านี้อะนะ สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ผมแบบดีใจมากเลยที่มีคนถามคำถามถึงสิบสี่คำถามเลยนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ผมก็ไม่มีอะไรจะพูดแล้วผมไปละ บ๊ายบาย.